เดือดข้ามประเทศชาวเน็ตจีนขอปกป้องไมค์ขุดวีรกรรมแฉซาร่าแบบย่อยยับเลยค่ะ เรียกได้ว่านาทีนี้กระแสร้อนแรงขึ้นทุกวัน มีคนสนใจและติดตามแบบรายวันเลยละค่ะ กับประเด็นของนักแสดงหนุ่มไมค์พิรัชต์ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ขออำนาจในการปกครองบุตรร่วมกับซาร่าเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกชายอย่างน้องแม็กเวลซึ่งทางด้านซาร่าเองก็ขอคัดค้าน พร้อมทั้งยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายชายได้เซ็นรับรอง ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าฝ่ายชายนั้นก็จะมาขอลดคุณภาพชีวิตของลูกชาย พร้อมยังได้ยื่น 6 ข้อเรียกร้องจากไมค์อีกด้วยค่ะ หลังจากที่มีประเด็นออกไปก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นค่ะทำให้ติดแฮชแท็กซาร่าและแฮชแท็กไมค์พิรัชต์ขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์แบบข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอนะคะยังลุกลามบานปลายไปถึงเมืองจีนโน้นล่ะค่ะ เมื่อแฟนคลับของหนุ่มไมค์เขาก็ต่างเสียใจและไม่พอใจเป็นอย่างมาก พร้อมกับขุดวีรกรรม พฤติกรรมมาแฉสาวซาร่าพร้อมตั้งแท็กด่ากันอย่างหนักหน่วง จนกลายเป็นข่าวโด่งดังใหญ่โตเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้ชาวทวิตเตอร์ยังเผยอีกว่า ทางด้านแฟนคลับที่จีนจะมีการโดน เป็นการให้ความช่วยเหลือทางด้านของหนุ่มไมค์จ้างทนายสู้คดี เพราะว่าอยากให้เรื่องจบแล้วกลับไปทำงานที่นู่นสักทีค่ะ งานนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามกันค่ะ